บอกเลยว่าราคาเฉียดหมื่น ก็เราโดนเทแล้วไง <laughs> แล้วยังไงต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่อง Bewbew killdarkslayer Channel นะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาเฉลยเจ้าของนาฬิกา2เรือนที่เราไปซื้อมาว่าเราเอาให้ใครแล้วก็เพราะอะไรเราถึงซื้อให้เขาทั้งสองคนนั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาเฉียดหมื่น ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ด้วยนะ อันนี้คือซื้อเองไม่มีสปอนจากร้าน ก็คือเราซื้อนาฬิกา G-Shock 2 อันอีกอันนี้ อันนี้ยังไม่อยากแกะเพราะว่าอยากให้เจ้าของเขาที่เราตั้งใจจะให้อะแกะเอง เอาเป็นว่ามี2เรือนแล้วกัน เหตุผลที่ซื้อให้คนแรกก็คือเราอยากให้เขาก็คือเรือนนี้นะ เรือนที่แกะออกมาแล้วเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยใส่แต่นาฬิกาเรือนเดิม เราเห็นเขาใส่แต่อันเดิมอ่ะ เขาใส่สีดำ เป็นนาฬิกาสีดำ ไม่รู้ว่า Casio หรือ G-Shock หรือ Casio กับ G-Shock มันก็เหมือนกันปะ นั่นแหละ ใส่แต่อันเดิมแล้วก็เลยอยากซื้อใหม่ให้เขา โดยเราคิดว่าดูวิเคราะห์จากบุคลิกเขานะ เขาน่าจะใส่สีดำน้ำเงินแล้วน่าจะดีดูดีอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ที่เราคิดเราถ่ายไว้ว่าแบบเราจะซื้อให้เขาเป็นตัวเรือนเนี้ยสองเรือนเนี้ย แล้วก็แบบเราก็คิดไว้ แล้วทีนี้เราก็เลยแกล้งทักไปถามเขานี่แหละว่าจะเอาเรือนไหนอะไรเงี้ย แกล้งทักไปถามเขา แต่ว่าก็ไม่ได้แกล้งหรอก ก็ถามจริงๆนี่แหละว่าแบบอยากได้เรือนไหนอะไรเงี้ย แบบว่าเป็นคนที่แบบไม่อยากซื้อของที่เขาไม่อยากได้ ซื้อแล้วก็ให้เขาอยากได้แล้วก็ได้ใช้อะไรประมาณเนี้ย สรุปว่าเขาไม่ตอบเรานะคะ ก็คือเขามาตอบอีกทีประมาณจำไม่ได้อะ 5-6 โมงเย็นนู่น เราไปซื้อนาฬิกาตั้งแต่บ่ายโมงอะ แล้วเขาไม่ตอบเรา เดี๋ยวเราขึ้นแชทให้นะที่เขาไม่ตอบ เราก็เลยแบบว่าเหมือนเราโดนเทปะ เฟลอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ได้ซื้อเรือนดำน้ำเงิน แต่ว่าสวยนะ เราคิดว่าถ้าเขาใส่อะก็จะสวย แต่ว่าก็เราโดนเทแล้วไง <laughs> แล้วยังไงต่อ ก็ไม่ยังไงต่อ ก็โดนเทแล้ว แล้วเราก็เลยได้เป็นเรือนนี้มาแทน เรือนนี้ราคา 40,000 เอ้ย 40,000 ไม่ใช่ 4,400 เป็น G-Shock รุ่นนี้ 4,400 บิวใส่แล้วก็น่ารักมาก แต่บิวซื้อเป็นไซส์ผู้ชายนะ แต่ถ้าเขาใส่ก็อาจจะดู nerd nerd มั้ง มันบิวว่าเขาเหมาะกับดำน้ำเงินมากกว่าสีขาว แต่ว่าเขาไม่ตอบแชทบิวไง บิวก็เลยซื้อสีขาวมาประชดประชัน <laughs> ไม่ได้ประชดหรอก มันก็น่ารักจริงๆ บิวใส่เดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันน่ารัก แต่ว่าเขาใส่ก็คงจะน่ารักเหมือนกันนั่นแหละ เพราะเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว แอบชมเขาผ่านคลิปป่ะเนี่ย ถ้าเขามาดูก็ไม่รู้เขาก็เทเราไปแล้วอะ เขาก็เทเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าคนมันจะเท ไม่มีอะไร นาฬิกาตก ก็คือถ้าคนมันจะเทใส่ข้างเปย์แค่ไหนเขาก็เท เข้าใจ ถ้าคนจะเทเปแค่ไหนเขาก็เท ก็ได้เป็นตัวเนี้ย เป็นสีขาวบิวว่าบิวก็ใส่น่ารักนะบิวว่ามันน่ารักดีมันแบบยูนิเซ็กอยู่แต่ว่าจริงๆอ่ะอันนี้เป็นของผู้ชายมันจะมี G-Shock รุ่นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ยูนิเซ็กแต่ว่าอันนี้บิวสั่งเป็นของผู้ชายเลยของผู้หญิงสีขาวมันไม่มีอ่ะมันเป็นสีใสๆอ่ะมันไม่ค่อยสวยยูนิเซ็กมันก็แบบเล็กเกินไปบิวว่าแขนบิวใหญ่ไงแล้วมันก็แบบว่าใส่อันนี้ก็น่ารักดีจบไปกับเรื่องนาฬิกาของผู้ชายคนที่หนึ่งก็คือนกนะคะก็คือโดนเทก็เลยไม่ได้ซื้อสี แล้วเขาทักมาทีหลังแบบว่าหมายถึงว่า เราก็ไปแบบโวยวายใส่เขาว่าแบบว่าไม่ตอบแชทนั่นนี่โน่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบพอเขาอ่านแชทเขาก็วงมาให้ว่าจะเอาเรือนนี้แล้วก็เราก็คิดไว้แล้วว่าเขาน่าจะชอบประมาณสีน้ำเงินดำอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าคือตอนที่เขาตอบคือเราอยู่หอแล้วไงเข้าใจไหมคือตอบไปซื้อนาฬิกาบ่ายโมงแต่ว่ามาตอบเราประมาณเกือบทุ่มอะไรเงี้ยจะให้เราขับรถกลับไปซื้อใหม่มันก็ไม่ใช่ปะแถมหัวร้อนด้วย แม่ง โดนเทไง ช่างมันเถอะเรื่องนี้ก็จบไป <laughs> เหมือนมาบ่นอ่ะเหมือนไม่ได้มาอัดคลิปอ่ะก็ประมาณนั้นแหละทุกคน เพื่อนบอกว่าทำอะไรให้มีสติ มันก็เป็นคอนเทนต์น่ะเนาะ โอเคสำหรับเรือนแรกนะคะก็จบไปประมาณเท่านี้ก็อารมณ์แบบว่า ซื้อให้ผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่า เหมือนเขาจะเทเรา <laughs> แล้วมันก็เลยแบบว่าอารมณ์แบบว่าเก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้อันนี้ก็คงบิวก็คงไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว เพราะว่าบิวเป็นคนไม่ค่อยใส่นาฬิกา ก็เก็บไว้อย่างนี้แหละก็บิวไม่ค่อยใส่นาฬิกาอยู่แล้วจบนะคะ สำหรับผู้ชายคนแรกกับนาฬิกาเรือนแรกส่วนเรือนที่สองเป็นตัวนี้อันนี้ที่จริงอ่ะเราอยากให้เขาแกะเองนะจากอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปแอบแกะของเขาแล้วว่าจริงๆเราอยากให้เขาแกะเองมากกว่าเดี๋ยวซื้อเทปใสมาแปะเพิ่ม เมื่อกี้เราแค่แงะถุงดูแบบแค่เนี้ย มันฉีกออกอะทุกคนเดี๋ยวหาอะไรมาแปะดีกว่าเราอะอยากให้เขาแกะถุงเองอยากให้แกะข้างในเองเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนาฬิกาเรือนที่สองรูปประมาณนี้ราคาเรือนสองเนี่ยแพงกว่าเรือนแรกอีกก็คือ 4,800 นะคะอันนี้ที่ซื้อให้เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกันที่บิวซื้อให้เขาเพราะว่าเขาน่ะ เกิดเดือนนี้บิวรู้มาก่อนที่จะไปซื้อนาฬิกา ว่าเขาเกิดเดือนนี้แต่บิวจำวันเกิดเขาไม่ได้ ก็เลยไปซื้อนาฬิกาให้เขาแล้วตอนแรกอะนัดกันว่าวันไหนวะวันเสาร์ที่แล้วอะไปเจอกันที่เดอะมอลล์หรือไม่ก็เซ็นทรัลหรือที่ไหนไม่รู้แต่ว่าบิวป่วยอะบิวก็ไปไม่ได้แล้วทีนี้ป่วยไม่แน่ใจว่าแพ้วัคซีนไหมมันจะแบบ จะอ้วกแล้วก็ผะอืดผะอมก็เลยไปหาเขาไม่ได้แล้วก็บ้านเขาอ่ะไม่ได้อยู่โคราชนะไม่รู้ว่าเขาจะมาอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าบิวจะมีโอกาสได้ให้เขาไหมเนี่ยไม่แน่ใจเลย เขาอุตส่าห์มารอบนั้นแล้วแต่ละว่าเหมือนว่าแบบเราคลาดกันนะเนาะเพราะว่าบิวไปไม่ได้บิวก็บอกเขาว่าบิวไปไม่ได้นะอะไรเงี้ย เขาไม่รู้นะว่าเราจะเอาอะไรมาให้ปกติก็คือนัดเจอกันแล้วก็ไปกินข้าวไปช้อปปิ้งอะไรด้วยกันเฉยๆแต่ว่าทีนี้รอบนี้เขาไม่รู้ว่าเรามีของขวัญให้ ก็ว่าจะไปเซอร์ไพรส์เขาแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาโคราชอีกเมื่อไหร่คือเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ มันก็มีช่วงนี้มีโควิดเนาะมันก็มีล็อกดาวน์อะไรเงี้ย เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเจอกันได้อีกเมื่อไหร่ถ้ามาเจอกันได้เดี๋ยว ก็จะเปิดคลิปต่อไปก็คือคลิปเซอร์ไพรส์ของขวัญให้เขาคนนั้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นน้ำจิ้มก่อนไหมเป็นเกริ่นนำอะไรประมาณเนี้ยกับเรื่องโอ๊ยลิปสติกติด กับเรื่อง นาฬิกาเพราะว่าแบบชอบมีคนมาถามว่าแบบเมื่อไหร่จะเฉลยอะไรเงี้ยพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันแต่ว่า คนแรกอะที่ทิ้งเราอะเราอาจจะไม่สามารถขึ้นหน้าเขาได้นะไม่ใช่ใครมาทิ้งเราแล้วเราก็จะไป ใส่หน้าเขาให้แบบ FC ไปตามถล่มนี่ก็ไม่ได้นะทุกคน โอเควันนี้ก็มาปิดคลิปอันนี้เอาเป็นอันนี้เป็น EP 0แล้วกันเดี๋ยว EP 1คิดว่านาฬิกาเรือนนี้ 4,800 G-Shock น่าจะถึงมือผู้ชายอีกคนนึงเขาน่าจะได้โอเคค่ะเดี๋ยวถ้า วันไหนเขามาอีกทีเดี๋ยวมาเปิดคลิปอีกทีหนึ่งโอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ